Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite.
ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ Rockstar Dance Practice Video ล่าสุดนี่ค่ะบอสออกมาขอโทษนะคะบอกว่าพอดีเจอปัญหาบางอย่างโดยบอกว่าถึงแฟนๆทุกคนทางเราต้องขออภัยสำหรับความล่าช้าเนื่องจากปัญหาทางเทคนิคตอนนี้คลิปวิดีโอได้อัปโหลดแล้วนะคะโอ้ยเราก็นึกว่าจะไม่มาเดี๋ยวเพราะว่าได้ดับฝันแม่ๆนะคะในคลิปก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อยกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะปรากฏว่ามาแล้วนะคะฝากทุกคนไปชมที่ช่อง YouTube ค่ายลาวน้องลิซ่ากันเยอะๆนะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เพื่อนๆได้ชมวิดีโอคลิปเต้นของน้องลิซ่ากันต้องบอกว่าปังสุดๆไปเลยใช่ไหมคะคือเรียกได้ว่าแสงสีเสียงจัดเต็มนะคะด้านหลังเป็นไฟสีส้มๆน้องลิซ่าเปิดตัวด้วยคำว่าลิซ่าล่องแผ่นลงไปตั้งแต่ด้านล่าง ได้เห็นน้องลิซ่ากำลังยืนแบบเซ็กซี่ใส่เสื้อ crop แบรนด์คิดค่ะแม่พร้อมทั้งใส่หมวกกางเกงสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะขึ้นคำว่า Dance Practice โอ้โคตรเท่เลย จากนั้นค่ะน้องลิซ่าก็มีทั้ง lip sync ไปนะคะแล้วก็เต้นไปกับพี่ๆแดนเซอร์โอ้จึ้งมากน้องลิซ่าได้เจอกับพี่ๆแดนเซอร์ฝรั่งร่างพี่ๆเขาก็คือบึ้มจับแบบว่าสายฝอลายเต้นฝอมากแต่ว่าลิซ่าเอาอยู่นะคะกินขาตัวเล็กกว่าชาวบ้านแต่ว่าลายเต้นชัดเป๊ะสุดเรียกได้ว่า Queen of Dance จริงไหมคะเพื่อนๆ
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
จังหวะเลื้อยซ้ายขวานะคะตอนเริ่มเพลงโอ้มันดีต่อใจคือลายเต้นสวยมากแล้วก็เข้มแข็งมาก
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
จังหวะมือโอ้โหเรียกได้ว่าทำพร้อมเพรียงกันมากๆเลยนะคะแน่นอนค่ะว่าเป็น signature ลิซ่าชื่อของน้องลิซ่านะคะต้องมีในเนื้อเพลงตลอด
Baby la la Lisa, can you
และก็ทุกคนเต้นพร้อมกันค่ะพร้อมกระชูมือ Baby I'm a Rockstar
Baby, I'm a rock star.
จากนั้นวิดีโอก็ตัดภาพไปที่น้องลิซ่า part คนเดียวนะคะตอนที่น้องเดินอยู่ที่ถนนเยาวราชมีการทำท่ายิงปืนค่ะแล้วก็เดินสวยๆฟาดๆมานะคะแล้วก็ได้เจอกับพี่ๆแดนเซอร์
Been on a mission, but they call me catch and kill. I'm still
และก็ได้เจอกับพี่ๆแดนเซอร์คือมันจะมีอยู่ท่านี้แบบว่าเหมือนกับใส่มงกุฎอะไรแบบนี้นะอันนี้เอดมโนเองเด้อ
There goes my city.
คือมาทำให้ได้เห็นว่าใน MV น้องลิซ่าเลือกใช้คนไทยใช่ไหมคะแดนเซอร์คนไทยแต่ว่าใน moment นี้สำหรับ Dance Practice เพื่อนๆจะเห็นว่าน่าจะมีหลายสัญชาติเลยทีเดียวนะเนี่ยเพราะว่าไม่ได้มีแค่พี่ๆสายฝอนะคะมันทำให้ได้เห็นว่าน้องลิซ่าเนี่ยสามารถใช้พี่ๆแดนเซอร์มืออาชีพระดับโลกได้สบายๆมีทั้งอินเตอร์นะคะประเทศไทยของเราหรือแม้แต่จะเป็นต่างประเทศทั่วโลกก็ย่อมได้ค่ะแต่ว่าน้องลิซ่าก็คือถ่ายที่ไทยนะเพื่อนๆเลือกใช้ที่ไทยสำหรับใน MV เพราะว่าแดนเซอร์ที่ไทยหมดเลยจ้ะและใต้คลิป Dance Practice นะน้องลิซ่าก็น่ารักมากๆนะคะมีการให้เครดิตยาวลัดฟาดนะจ๊ะยาวจริงๆค่ะต้องลองไปส่องนะคะเพื่อนๆใต้คลิปพอเป็นจังหวะแรปก็บอกเลยว่าฟาดเดือดจ้าเหมือนใน MV เป๊ะๆเลยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะได้เห็นแบบว่าอยู่ในห้องทรงห้องส่งนะคะน้องลิซ่าก็เดือดเหมือนกันเดินสับๆปังๆเฟสๆนะคะแล้วก็ออกมาแรปพร้อมกับเต้นกับพี่ๆแดนเซอร์
Hey, baby, make you Card. Make a wish, babe. What you wanna do? Dipping out of big cities like a punk.
ท่อนนี้แอชชอบมากค่ะ มันเป็นท้ายเพลงแล้วเนาะเพื่อนๆ BKK So Pretty โอ้ย ทุกคนคือสะดุ้งสะโพงสะโพกนะคะจัดเต็ม
Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go.
ใน part ที่น้องลิซ่าเต้นกับน้องๆแดนเซอร์ไทยนะคะ100 คน ส่วน Dance Practice ก็คือจังหวะนี้เลยจ้า จังหวะแบบว่าเอามือชูนะคะ แล้วก็กระดิกกระดิกนิ้ว ซึ่งหลายๆคนนะมันก็มีความคิดเห็นแตกต่างกัน บางคนก็มองว่าแบบว่าเชิดชูน้องลิซ่าเธอคือผู้ชนะอะไรแบบนี้ค่ะ
I'm a rock star. I'm a rock star. It's
มันจะมีท่าดีดกีตาร์อันนี้เท่มาก บางคนก็มองว่าดีดกีตาร์ บางคนก็บอกว่าเป็นท่า rock star ไงแม่ อันนี้ก็แล้วแต่จะนิยามนะคะ แต่ว่ามันเท่แฮงค่ะ โดยเฉพาะเป็นน้องลิซ่าทำคือมันจึ้ง
That's my life, life, baby. I'm a rock star.
ตอนแรกว่าจะมีที่น้องลิซ่าจะร้องใน MV เต็มนะเพื่อนๆที่ร้องว่าโอ้ที่แบบช้าๆ ซึ่งแอนก็มองว่านั่นมันเป็นเบรกแดนนะคะ แต่ว่าสำหรับ Dance Practice ที่ปล่อยออกมาไม่มีค่ะ
Ooh, and the music going.
ก็คือพอน้องลิซ่าเต้นฟรีสไตล์พี่ๆแดนเซอร์ฟรีสไตล์ท้ายเพลงแล้ว หลังจากท่าดีดกีตาร์เสร็จเนาะก็จะจบลงด้วยน้องลิซ่าทำท่า rockstar เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นฟอนต์ rockstar กลายเป็นว่าอันนั้นไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร แปลว่าคลิปเต้นนะคะ มันมีความยาวน้อยกว่าคลิปต้นฉบับที่เป็น MV อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
It's not hype, hype, baby, make it rock hard.
โอ้โห ได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคนน้องลิซ่าคือปังมาก ล็อกท่าปังนะ มีความลายเต้นสวยเก็บทุก beat ล็อกท่าทุกเม็ด smooth แต่ว่ามันแข็งแรงจัดระเบียบร่างกายได้ flow มากๆ ไม่หนักจนเกินไป มันดูสบายตาแน่นอนค่ะว่าคนเต้นเก่งบนโลกนี้มีมากมายไปเรียนกันก็เยอะ แต่จะมีสักกี่คนที่เต้นออกมาแล้วมันดูดีมันดูสวยมันดูจึ้งซึ่งน้องลิซ่าไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ จะมีเพื่อนๆแฟนคลับหลายคนเข้าไป request นะมีการติดแท็กผ่านทางทวิตเตอร์ค่ะเกี่ยวกับปัญหาด้านเทคนิคของค่ายลาวก็มีเยอะมากมายหลากหลายประการเลยค่ะ ซึ่งแฟนคลับก็ request มาตัวอย่างแบบนี้เลยค่ะ บางคนบอกว่ารวมข้อผิดพลาดของทีมงานลงลงลบลบลิงก์ premiere มีเสียงคุยกันออกมาติดแท็กหมวดหมู่ผิดใน YouTube แก้ปัญหาที่เกิดทาง iTunes Spotify ช้าเกิน อัพคลิปเต้นช้าเพราะปัญหาเทคนิคอะไร นี่แค่อาทิตย์กว่าๆยังไม่รวมยิบย่อยอีกไม่วีนไม่ได้ค่ะ เพราะทุกอย่างส่งผลตรงต่อตัวศิลปิน เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะวีนนะคะ หรือว่าอยากจะ request ไปว่าอยากจะให้บอสของเราปรับปรุงแก้ไขอย่างไรก็สามารถไปติดแท็กได้ที่ค่ายลาวของน้องลิซ่านะคะ ทางทวิตเตอร์ก็ติเพื่อก่อแหละ แต่ว่าสำหรับคลิปที่ปล่อยออกมาล่าสุดนะคะ ก็ต้องชื่นชมว่าถ้าเต้นน้องลิซ่าคือปังมาก อยู่ในห้องซ้อมคือมันได้เห็นทุกอย่างใช่ไหมเพื่อนๆไม่ว่ามันจะเป็นคลิปที่สั้นกว่านะคะ แต่ก็ถือว่าโอ้โห บางศิลปินเนี่ยเขาไม่ได้ลงให้เราดูนะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าคือตาม step เลยลง MV ปล่อยเบื้องหลังมีคลิปเต้นให้เราได้ดู มันดูเพลินค่ะ มุมกล้องก็ดีดีไม่น่าเบื่อเต้นกับพี่ๆแดนเซอร์ต่างชาติก็คือใส่เต็มลายเต้นโคตรปังล็อกท่าอย่างโหดใดๆน้องลิซ่าก็คือแพรวพราวจริตตัวแม่เวอร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้อภัยค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ เข้าไปชมกันเยอะๆนะ